สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาซื้อเหรียญ GogMoon นะครับผม ก็จะมาทำวิธีการซื้อเหรียญให้ดูนะครับผม เหรียญนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ระบบเขาค่อนข้างที่จะดีเลยครับ ลองมาอ่านดูแล้วกันนะครับผม โอเคครับ วิธีการนะครับผมก็คืออไปที่ช่องด้านบนนะครับ <coughs> กด copy link ครับ จากนั้นครับผมก็มาที่ Trust Wallet นะครับผม กดที่ DApp นะครับ แล้วก็ไปช่องด้านบนนะครับ กดค้างครับ กดวาง เอาช่องด้านบนครับ กดค้างครับ กดวาง แล้วก็กาตรงกลางนะครับ แล้วก็คลิกถูกด้านล่างครับ ขวาครับ ก็จะลิงก์มานะครับผม แล้วก็กด connect นะครับ จากนั้นรูป Ethereum ด้านบนครับ เปลี่ยนเป็น Smart Chain ครับ กด connect อีกรอบนึงครับจากนั้นกด AirDrop ครับ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ยี่สิบหกจุดเก้า บาท ยี่สิบหกจุดเก้าหนึ่ง บาทนะครับ ที่ต้องเสียนะครับผม กด Approve นะครับ จากนั้นนะครับผมกด กดสามสามขีดด้านบนนะครับผม กดไปที่ Contact นะครับ Back กับ Back Copy Contact ไปนะครับผม กดปิดนะครับ แล้วก็มาที่ Wallet ครับ กดสองขีดด้านบนครับ กดค้างครับ กดวาง กด Add Custom Token Network เป็น Smart Chain ครับ แล้วก็ Paste Contact ไปนะครับ กด Done ครับ ได้มา หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยนะครับผม หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญครับ ก็ไม่แพงนะครับผม ยี่สิบ กว่าบาท ไม่แพงครับผม ย้อนไปดูที่เว็บไซต์นะครับ กด สาม ขีดครับด้านบน กดที่สัญญาครับหรือ Contact นะครับ มีผู้ถือเหรียญนะครับผม หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าสิบเก้า Account นะครับ นี่ครับ ก็มีซื้อเรื่อยๆนะครับผมสองซื้อทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับ กด copy contact ตรงนี้ครับผม แล้วก็มาวางตรงช่องครับ แล้วก็กดวางนะครับผม แล้วก็กด search นะครับ ตอนนี้ก็มีคนซื้อนะครับ อยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด Binance นะครับ สาเหตุที่อ่า ตรงนี้นะครับผม การแจก AirDrop นะครับ น่าจะหมดเขตนะครับ เพราะเวลาหมดเป็นศูนย์ๆแล้วนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องซื้อนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ